วันนี้ทำเครมบูเล่มะม่วงนะคะ ก็มะม่วงมันแบบมันมีเยอะไง ช่วงที่ผ่านมาได้มะม่วงมาเยอะมากเลยนะคะ ขนาดทำข้าวเหนียวมะม่วงกินไปแล้วมันก็ยังไม่หมด เพราะฉะนั้นวันนี้ทำเป็นขนมเลย ง่ายมาก เครมบูเล่มะม่วง ตีตีตีคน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 แป๊บเดียวเสร็จนะคะ เราจะเริ่มด้วยการใช้วิปปิ้งครีมกับกะทินะคะ จะเป็นวิปปิ้งครีมกับนมก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแบบ มะม่วงไง อยากให้มันดูเป็นไทยไง เราก็ใช้กะทิแทนนมนั่นเองนะคะ ผสมมันลงไป ไปอุ่นให้มันแบบอุ่นๆนิดหนึ่งก่อน เราก็จะเอาไข่ใส่น้ำตาลตีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เทกะทิกับครีมที่เราอุ่นเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปค่อยๆใส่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 คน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 ลงไป ต่อมาก็มาปั่นมะม่วงนะคะ ปั่นให้มันแหลกไปเลย แหลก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 เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ผสมกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเทใส่ถ้วยนะคะ แล้วเอาฟอยล์ปิด แล้วก็เอาเข้าอบนะคะ หนึ่งชั่วโมง ง่ายแค่นี้เอง แค่มันใช้เวลา แต่ยังไม่เสิร์ฟนะคะ ทำเสร็จก็ต้องรอให้มันเย็น เพื่อที่เราจะมาตกแต่งหน้าตา แล้วถึงจะทานได้อีกทีหนึ่งอยู่ดีนะคะ ขนมทำง่าย แค่ใช้เวลา สักหน่อยเท่านั้นเอง ขั้นตอนนี้เราจะต้องมีหัวพ่นนะคะ เพื่อที่จะพ่นไฟ นี่ เห็นไหม <laughs> คือถ้าไม่มีหัวพ่นเนี่ย เราก็จะพ่นไฟไม่ได้ ก็อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะอันนี้เราจะ burn น้ำตาลนะ ไม่ได้จะเผาขาหมูนะคะ ก็พ่นน้ำตาล ให้น้ำตาลมันละลาย แล้วก็แข็งเป็นกระจก แล้วหลังจากนั้นก็ตกแต่งหน้าด้วยเนื้อมะม่วงและใบเพปเปอร์มินต์นะคะ อย่าเรียกใบสะระแหน่นะ เพราะเดี๋ยวจะมองแล้วรู้สึกเหมือนแบบเออเป็นลาบหมูอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ได้เวลาทานแล้วนะคะ เครมบูเล่ mango มะม่วง เครมบูเล่มะม่วง นี่นะคะ อ่ะ ข้างหน้า มีเสียงไหมเคาะ เออ มันจะต้องมีเสียงเคาะให้มันได้ยินแบบนี้ เวลาทานก็เคาะให้มันแตก แล้วถามว่าทำไปทำไม <laughs> โอ้ก็มันเป็น มันคือเครมบูเล่มันจะต้องเป็นแบบนี้ไง อื้อหือ เข้ากับมะม่วง ของหวานนี่มันช่างเยียวยาจิตใจจริงๆ burn น้ำตาลบนเครมบูเล่ไปแล้วก็เดี๋ยวไป burn น้ำตาลออกจากตัวเองด้วยนะคะ